สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า สวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ตอนเช้าๆ จ้า มื้อนี้พันอากาศดีดีค่ะ เมื่อวานนี้พันเป็นมืดครึ้มเนาะ ตอนเช้าก็เอ็ดเตอร์ค่ะ คลิปนี้ก็สไตล์เอ้ยคือเก่าบ่ สไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ คลิปนี้ก็บอกว่า ดื่มกาแฟดำกับกินกล้วยค่ะ มาเด้อ อยู่สวนหลังบ้านคือเก่า เบิ่งลมพัดนะ มีแฮงล้นเหลือ ประมาณ 20 ถึง 23 องศา มันว่ามื้อนี้ ตอนนี้ก็มันก็ประมาณสัก 19 องศาเนี่ย เอ่ยว่า มีแฮง มีแฮง ลมพัดเย็นๆ ค่ะ เอาค่ะ มาอันดับแรกก็ดื่มกาแฟดำก่อนค่ะ หอมหอม ฟังเสียงนกฮ้อง ทักทายกันตอนเช้าๆ หน่อยจ้าค่ะ นอนหลับฝันดี อันทุกคนนะ นอนหลับดีก็มีความสุขได้เนาะ ถ้านอนบ่หลับนี่ก็ โอ้ บ่ไหวเด้อค่ะ ร่างกายอ่อนแอ กอไม้อันทางนี้ กาฝากเนาะค่ะ ต้นกาฝากอยู่มาหลายสิบปี กอไม้ก็เขียวเขียว กอไม้ที่เพิ่นอันเอาโตไปฝากไว้หั่น อันนี้เว้าเรื่องกาฝากนะคะนะ อันต้นกาฝากเนาะ ขึ้นไปตามต้นไม้นี่ เอาไปมาต้นไม้ใหญ่เลยตายซะค่ะ กาฝากมันตั้งเขียวงามเป็นพุ่มปัน ใหญ่กว่าต้นไม้บัดนี้ ใหญ่กว่าต้นไม้ซ้ำ กอไม้ใหญ่ๆ แต่ก่อนอันเมืองกิ่งก้านสาขา ก็นึกว่าเพิ่นน่ะบ่ตาย ตายค่ะ อันปีนี้บ่ได้มีออก เป็นอันก้างก็อันบ่มีฮอดเบอ ตายไปทีละน้อยเนาะ ตายไปทีละนิด หลายปีแล้วค่ะ เป็นหลายสิบปีแล้ว กอกาฝาก บัดนี้กาฝากมันขึ้นไปตามอัน นี่ค่ะ นำต้นนี่เต็มปุ๊บแล้วขึ้นไปตามกิ่งที่เพิ่นยังบ่ได้อันตัดออกอะนะ แล้วกาฝากแล้วขึ้นไปซะบัดนี้ อันนี้ก็มันก็ทำให้สอนให้รู้ว่าอันตึกกะยาเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่อันตัดไฟแต่ต้นลมก็ ตัวเองก็ตายแม่นบ่ อันนี้กรณีที่อันกอไม้ตัวนี้ก็คือกัน ต้นไม้ใหญ่เด้อค่ะ บักใหญ่งามงาม หลายสิบปีมันนี่ขึ้นไป กาฝากขึ้นไปทีละน้อยละน้อย ตัวผู้เจ้ามันตายซ้ำบัดนี้ กาฝากมันอยู่อย่างสบาย มันขึ้นตามกิ่งตามก้านมัน อันนี้กินดื่มกาแฟมาไปเว้าเรื่อง กินกล้วยมาไปเว้าเรื่องกาฝากอยู่นำต้นไม้ มันเห็นเนาะค่ะเนาะ มัน เอ้ยนั่งเบิ่งแล้วเอ้ยก็เลย ว่า กาฝากพันเขียวๆ อะค่ะ เบิ่งขึ้นมานี่ มันพันหมดเลยเสีย พันหมดทั้งต้น มันบ่มีอาการหายใจ เอ้ยว่าเนาะ รากมัน ฮากมันก็สอนเข้าไปนำต้นที่ว่าตอนยังมีชีวิตอยู่ก็เลี้ยงกันเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงต้นไม้ใหญ่ก็แข็งแกร่งแม่นบ่ บัดนี้กาฝากมันเยอะขึ้นตามลำต้นไปฮอดปลายพุ้นเด้อค่ะ พุ้นน่ะ บัดนี้สู้บ่ไหวเด้อค่ะ กอไม้ใหญ่ก็ตายไปซื่อๆ ตายถิ่มซื่อๆ ตายเหลือแต่ก้างเป็นต้น แต่ว่าบ่มีชีวิตค่ะ ก็เลยเป็นต้นกาฝาก เอ้ยก็เลยเอิ้นว่าต้นกาฝาก อันนี้ก็เป็นข้อคิดเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามองอีกในแง่มุมหนึ่งของการอันดำรงชีวิตก็ ถ้าบ่ระวังตัวก็ปล่อยปละละเลยตัวเองก็ ผลสุดท้ายก็ตัวเองก็แย่แม่นบ่ อันนี้ถ้าน่ะพูดถึงเปรียบเทียบในทางที่ว่าอันความคิดทั่วไปของคนเนาะค่ะเนาะ ถ้าไปเอื้อเฟื้อคนอันที่แล้วพันคนมัน ถ้าเอื้อเฟื้อแล้วพันเบิ่งดูแลกันก็ดี อันนี้พันบ่เด้อค่ะ อันนี้กรณีกาฝากนี่มันเป็นพืชเนาะค่ะเนาะ มันก็อันใดเลื้อยได้มันก็เลื้อยเข้า มีฮากมีแต่มันก็ซอนไซเข้าไปกิน ก็ตัวพระเจ้ามันตายซะ ได้อัน คนพันมาอาศัยเลยพันได้อยู่ต่อซี้นะ ถ้าท่านน่ะเปรียบเทียบก็ต้อง เฮาต้องดูแลตัวเองค่ะ ทั้งคนอยู่ ทั้งคนอัน ทั้งที่ว่าเป็นเจ้าของ ทั้งที่ว่าคนมาอยู่นำเนาะ ต้องดูแล ต้องบ่ให้มันเกินเลยกันเนาะ ถ้าจะพูดตามตรง ถ้าเกินเลยกัน มันสิเป็นอันกรณีต้นไม้ที่เอื้อยตุ๊กตาเล่าให้ฟัง มันสิเป็นกรณีต้นกาฝาก บัดนี้มันก็เลยเป็นต้นกาฝาก มันบ่แม่นว่าเป็นต้นไม้อันใหญ่อันตอนแรกๆ เลยค่ะ มันนี่มันเป็นต้นกาฝาก อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ที่ดีเด้อค่ะนี่ ถ้าคิดลึกๆ แบบสไตล์เอื้อยเด้อนี่ หมดค่ะ คุยอันดื่มกาแฟดำหน้าสวนหลังบ้าน เฮือนเอื้อยตุ๊กตาพาฝันกับกินกล้วยหมดลูกหนึ่ง กาแฟหมดอันแก้วหนึ่ง คุยเรื่องกาฝากก็จบเรื่องเนาะ อันนี้ก็ เอาค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีแง่มุมหนึ่งเนาะของการดำรงชีวิตเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าคน บ่ว่าพืช บ่ว่าสัตว์เนาะค่ะเนาะ ก็ต้อง ผู้เหลือก็อยากมีชีวิตที่ดีว่าซั่นไป อยากมีอันการครองชีพที่ว่ามั่นคง เพิ่นก็ได้ กาฝากนี่ก็มั่นคงแล้วค่ะนี่ อันนี้เพราะว่าเว้นแต่เพิ่นนำมาตัดอันกอไม้ออกก็ เพิ่นก็ตัดถิ่มไป แต่ว่าตราบใดที่เพิ่นบ่ตัดถิ่ม เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นแบบนั้นค่ะ จากต้นไม้ใหญ่ก็เป็นที่อาศัยของต้นกาฝาก อันนี้ก็เอาสไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝันนะจ๊ะเด้อ เอาคุยกันม่วนๆ ค่ะ คุยกันม่วนๆ สบายๆ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า